สบายดีป้าลุง พอๆกับช่องบ่าวรุ่งรวย
สวัสดีพี่น้อง เพราะช่องบ่าวรุ่งมากินข้าวแลงนำกัน
สบายดีพี่น้องกินข้าวแลงเด้อ
มีปิ้งนกแน่แล้วก็ ดาดซีน
นี่ปิ้งนกคุ้ม
หอยแครงแน่
นกคุ้มไปต่อเขาก็มาบางคำนะได้ตัวหนึ่ง
นี่หมักแตงผักคือหมักแตงแล้วผักกระเดา
กาด
ผักกาด
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินน้ำกันทุกผู้ทุกคน
หน่อไม้ต้มแน่นี่ หน่อไม้ต้ม
สบายดีป้าลุง
เปลี่ยนตัวนี้มั่งดีกว่าครับ มันจังไก่เนาะ มึงเด้อ หัวจะเยอะ ผักกระลายเต็มกระโตกไปเลยพี่น้องเลย
หน่อไม้ต้มมันนี่
โทษ เต็มกระโตกไปเลย กินมะเขือก่อน กรอบแห้งพี่น้อง
แม่น
เด้อพี่น้องสุขุทุกคน เขาสุดแซ่บ
ดาดที่
ปิ้งนกมันมันป้าลุง
หนกเขา
ไปต่อพ่อได้กินอยู่พี่น้องแล้วนกคุม มันนี่ก็ได้สามโต กินเที่ยง
มื้อเช้า
มื้อเช้านี่เนาะ
แม่น
มื้อเช้าสองโต
เที่ยงกินละ ไข่จุ
ตองแรงได้ตัวหนึ่ง โอ้ยอดตะไคร้กินกับลาบซีนครับเนาะ
แต่ถ้าพอบ่ลุง ต่อเก่งก็เลย ย่างไปซองก้อนใหม่เห็นยอดหนึ่ง
กินไม่ทำกินเนาะ แซ่บๆพี่น้องนะ
แม่น
มาเริ่มสุขุทุกคน
มันคักปิ้งกันเนาะ
แซ่บใช่ไหมกินเนาะ
มาเกิดกินข้าว
มาเด้อเกอะ
อืม มามามาเขา
ขอบใจขอบใจ
มา กินแล้ว
กินบ่
อ๋อ ขอบใจเด้อ
ดำให้ขึ้นมา
มา แพ้วมากินข้าว
มาแล้วค่ะ มา มา ของฝากร้านชายมาจากในเมืองพี่น้อง
มา
โอ้ยอย่างนี้ขึ้นมาเบิ่งแล้วเอื้อนบอกอายเขาเลย
จำแจว
ตัวมัน มา
เดี๋ยวไป
อย่ามาพี่เจ้ามา
เอานี่
เอามา
เขาลูก
นี่มาทางนี้
พี่มานั่งพี่
บังกล้อง
นั่งพี่ นั่งพี่มันจังใกล้ถ้วย
ไปถวยเอา มา ยับเขา ยับเขาโลดมันคุ้ม กินมีเขาเลย
เบี้ย เบี้ยขานกมันนะครับ บอกที่เจ้ากินด้วย มันขาหนก
อืม
ขานกขุมใด
ปิ้งนกนะ
นกขุมใด
โอ้
อ๋อบ่จักของแซ่บเนาะ
อ๋อ อยากห้อยแข้งกินห้อยแข้ง
กินเป็นบ่
เป็น เป็นใจบ้านมาแปลงเนี่ย
อืม
บางแดนก็มีบ่ให้แกง
อืม
อืม
มีอยู่หอยทะเล มีอยู่คอก
อืม
มากินน้ำแน่แต่ละมื้อนี่บ่มีหมูกินแต่ยังติดแก้ม
เอ๊ะ
อืม
มันบ่สุก
สุก
บ่สุก
นี่สิบ่สุกมึงอ่ะแหละเออสุกแล้วนะ มันสุกแล้วนั่นน่ะ
กินได้กินรู้
มาแข้งดิบมันสิงะ สุก สุกแล้ว ปลาลวกเลย
ดาดซีนจักสิว่าจังได ดาดซีนนั่นแหละเนาะ
อืม
กินน้ำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ
อืม มื้อนี้ได้ร้านสาวมากินน้ำมื้อนี้ อืมเฮ้ย
ไปเพราะว่า พ่ออันเขาเจ้าไปต่อยไข่มดแดง นั่งต่อนกอยู่
มันคละคละออกมา
<laughs> ก็ลากเขามาซื้อแค่ที่ พ่อเพิ่นนอนอยู่ในอันโฮมคอในเตาอันห้างเขาอันพะเลิงอะ คลาคลาเพิ่น เอิ้นเข่งใช่ จนตื่นเบิดกำลังอยากเชื่อเด้ นอนในห่มนะฮะมันเพิ่นเย็นคักนะ ลุกขึ้นมาเบิ่งเพิ่นแม่นปลาใบโอ้ย ไปหยังเดี๋ยวนี้วะ หาห้างมดแดงมันหักบ่มีห้างมัน แน่ มันเขาจะมาต่อยหรือบ่ ว่า มันใช้เบิ่งกระตา ส่องมันกระตายังเห็นดาวเห็นเดือนอยู่
มันคละ
ยัง แต่จริงเราก็
เมื่อไรก็ผูกแขนไม่เท่า
ยังลงทางหน้าเฮาพุ่นแหละ
บ่
มันหากัน
บ่จัก ถ้ามันจักว่าผูกคอมาถัก
บ่ได้ดอกก็จะไป แต่เช้า
อืม
ให้มันจัก
แม่น
สี่ตา
ไปเมื่อเช้านี้เนาะ
สี่คนเนาะ
แม่น
แนวกินก็เจ้าห้าข่อยห้าพี่น้องเอ้ย
บ่จัก
หาเบิดว่า
แม่น
ไปอยากไปหาทางไหนหรือไป
อะไรบ่
ท่านในบ้านอยากมาหาทางนี้
แม่น
ทางนี้อยากไปหาทางในบ้านก็ไปพุ่นเว้ย
ถูก
แม่น
อ๋อแกะง่ายเขาบ่ชุกนี่ พอลวกกันนี่แล้วเขาลวกให้แข็ง
กินในเบิดกิโล
อืม
มาจากแนวสุก
อืม
ปกติก็จะบ่ได้ลวกซุปปานนี้
กินน้ำ
แม่น
ดากินเนาะ
อืมจุก
เออชุกกิน
ว่าสิตอนอีก ไปกลางหน้าหันไปแบตเบิด
เห็นไหม
แบต MP3 เบิดโอ้ย สปอร์มันคือบุดังแท้ว่ะ
เบ็ดมันเบิด ได้ยินเสียง เบ็ดเบิดแล้ว
อืม
จะไปกราบ
หมอ
ไปจองลูก
ต่อเนาะ เสียงอืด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 คอยเข้าคอยเข้าว่า
ไปใช้มืออื่น หืม
กินหมูบ่
ไปสวรรค์
หืม
วะ
มึงสิมากินหมูแล้วมึงสิไปหับเนี่ยพ่อ มึงกินหมูเขาบ่ให้ไปมันดอก
ไปไป
ไปแล้ว
ไปไป
มาไป
ใช้แน่สิไปนะ
อาลาน
มันจะลุงจ่ายมึงนั่นแหละ
ต้องใจบ่ได้ไป
มึงก็หูจัก
ว่าอยู่ผู้ว่าอยู่กันแม่นเราไปรถเราก็ไป เรามีทางไป
เขาก็ใส่เอาใส่เอา
แม่น
บ่ได้อันนั้น ต้องเร่ง ให้มันอยู่ท้องก่อนพี่น้องนะ หิวข้าวแห้ง
อยู่ท้องจังหวะ
<laughs> มา
เขาทำซกมวยบ่ แต่บอกแล้วเวลาเฮ็ดเวียกทำ คนป่วยบ่
อืม
อ่ะเดี๋ยวเอาไปมากินดี
ยากเลยบ่
ย่างหอยนี่
ได้แล้ว
หอยย่างอยู่นี่
ต้องชิมทั้งหลายนะ เขาก็ต้องเผ็ดทั้งไอพี่น้องนะ
ป้าลุง มานี่ก็จะจบคลิปแล้วป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมช่องบ่าวรุ่งกันเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาส้มช่องแม่บ่ลุงพี่น้องสบายดี